สวัสดีค่ะ yaiphong chanel นะคะ วันนี้เราก็จะพามาติดตั้งรั้วไฟโซลาร์เซลล์ป้องกันวัวออกนอกพื้นที่ เพราะว่าเขาปลูกมัน ปลูกมันปลูกข้าวโพด ปลูกข้าว เราก็เลยต้อง
ของลิงเช่ก็ไปเขียน
เอา ซื้อมาติดตั้ง ซื้อรั้วไฟฟ้ามาติดตั้ง
ของดีก็
ใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นการติดตั้งนะคะ ไฟก็ไม่อันตรายต่อสัตว์และคนนะคะ เพราะว่า
มันจะได้จากไม่พอ
คนใช้เยอะอยู่ยี่ห้อนี้ มือใหม่นะคะ ติดตั้งก็ไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ต่อกับแบตแบตเตอรี่ และเครื่องก็ต่อจากแบตเตอรี่ เราใช้
มาต้นหนูอ่ะ
ไฟจากแสงอาทิตย์ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ เพราะเพราะว่าอยู่ห่างไกลจากชุมชน
แล้วก็ตรงนี้อ่ะ
ตอนนี้ตาก็กำลังหาวิธีต่อ มือใหม่ ต่อตามคลิปวิดีโอที่เขาบอกมา น่าจะถูกแหละ ตอนนี้ก็ชาร์จ ชาร์จไฟให้เข้าแบตเตอรี่ก่อน ก่อนที่จะไปต่อ
บินเบะ
สายดิน เขามีสายดินแล้วก็
บินเบะ
สาย test test ไฟ ตอนนี้สายดินต่อ ต่อลงดิน เพื่อจะให้กันฟ้าผ่า กันไฟรั่ว เราก็พันเทปกาวกันฉนวนนะคะ กันฉนวน ไฟจะได้ไม่ลงดิน ไฟก็จะไปตามสาย สาย สายไฟ สายเหล็กที่เราต่อ ถ้าเกิดว่าไม่พันเทปกาวก็เขาก็ไม่ ไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่าไฟจะลงดินหมด
ซึ่งอดีต
จากประสบการณ์ที่ดูจาก YouTube ไม่ได้ประสบการณ์เอง
Thì em gạch một. นี่เบิ้ลหนอนี่เบิ้ลหนอใหญ่
นี่
บอกสิเนี่ยบอกบอกสิเนี่ยครับ
ไม่อยู่ตรงกลาง นี่จะมาอันนี้แล้วก็มาอันนี้เลยก็ตกข้างไกลบ้านก่อน
ฮะ thì phải bàn thì cũng dương dương thì khối đi dùng đuôi.
สายดินสาย กี่คลิปลบมุนเลยบอกมุน
ต่อต่อลูกมุม เนี่ย
ดอกแจ้งตัวบอกเออถ้ามันมีแล้วน่ะ หลายมันแรกมั้ยจ๊ะ
ได้สิ
ดอกโซลาร์เซลล์
ที่ใครจะมันมันมันจะพูดมันแห้งเลย เออ ที่ในข้างนี่ไม่เงี้ย คือการเลยนะ
เนาะไม่ใช่ อันนี้มันทำงานแล้วอันนี้มันทำงานแล้วมันได้ยินอ่ะ จะพาไปดูนะคะการทดสอบรั้วไฟฟ้า จะได้ผลไหมกับวัวขี้ดื้อ น่ะ คิดว่าทางนู้น หญ้าสวย ยังไม่ได้กินไง ก็เลยวิ่งไป
ปลาช็อตไม่มันมันอ่ะปลาช็อต มันต้องมีทางวีเต้ ป้าแล้วป่ะตุ๊ นู่นนู่นป้านู่น
<laughs> โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วตัวนี้ไปเลยนู่น
เดินใจเฉยมันน่ะ
ไปเลย เนี่ยเหลือไอ้นี่ เหลือแม่นุ่มนี่ โดนแล้วเมื่อกี้ ได้ผลได้ผล อ่าแม่นูบยังไงแม่นูบ แม่นูบยังไงไม่เห็นเข้าใกล้เลยล่ะ
โอ้ยแต่คือจะทางผมต้องวิ่งด้วยสินะ มาดักกันช็อต
โดนหรือยังนี่ตัวนี้นี่
เป็นปาตี
ยังไม่โดนบ่
เออมาปาเสน่ห์ยำช็อต
อ๋อ
มินี่มุ้ยมันปะ นี่สามมันจ้อง จ้องไอ้ เลี้ยงอ่ะก็เสน่ห์ในไปเจ็บเสน่ห์ได้ทูบเลย ก็จะป้านจะเฮยกับมันมัวเบียดได้
เจ้าของก็ตกใจ <laughs> วัวก็ตกใจ
ป้านจะเฮยนะมันมัวเบียด
ได้ผลได้ผล การติดตั้งรั้วไฟฟ้าเราก็ต้องตัดไม้แล้วก็ ตอกลงดิน เอาสาย
กินอะไรเอา
เทปกาวพันแล้วก็ พันทั้งลวดพันทั้ง ตอที่เราตอกไป ทำสามวันก็จะเสร็จ จำนวนสี่ไร่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะให้กำลังใจยายพอง Channel ขอบคุณมากค่ะ
พอแล้ว